If you love me right, yeah, this could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนกรีดอายไลเนอร์กันค่ะทุกคนเรียกว่าเราไม่ได้สอนมานานมากๆแล้วนะสอนล่าสุดน่าจะแบบโหยครึ่งปีได้แล้วอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยจะกลับมาสอนนะคะ ขอตั้งชื่อว่าเป็นมือใหม่หัดแต่งให้เลยก็ได้ เพราะว่าวันนี้จะสอนให้ง่าย แล้วก็พื้นฐานที่สุดแบบที่ไม่ว่ารูปตาแบบไหนแต่งก็สามารถสวยได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากรีดมาแล้วจะเป็นยังไงบอกเลยว่าตานี้ต้องชนะค่ะทุกคน ซึ่งอายไลเนอร์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นอายไลเนอร์ในตำนานของ MISTINE นั่นเองเป็นอายไลเนอร์แท่งเหลืองนะคะ บอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นครูของอายไลเนอร์ทั้งปวงพูดเลยว่าถ้าถึงวันครูอย่าลืมเอาพานมาท่องปาเจลาแล้วก็ไหว้ถวายทุกอย่างให้กับอายไลเนอร์ตัวนี้เพราะว่าใช้มาตั้งแต่แบบแรกๆเลยทุกคน เรียกว่าแบบใครที่เริ่มหัดแต่งหน้าหรือว่าหัดกรีดอายไลเนอร์อะไรเงี้ยต้องเห็นตัวนี้ผ่านตามมาแน่นอน เพราะว่ามันดังมากๆ แล้วมันก็เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ อวยยศแบบสะบัด ซึ่งสองตัวนี้นะคะทุกคนอาจจะชินกับการเรียกว่า MISTINE แท่งเหลืองใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีชื่อเต็มชื่อว่า MISTINE So Black Eyeliner นะคะ ตามชื่อเลยก็คือดำดำขลับดำสนิทแล้วตอนนี้เขาก็มีมาทั้งหมด 2 รูปแบบเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะคะทุกคนตัวแรกนะคะจะเป็นแบบจุ่มแบบนี้นะคะ เป็น Liquid Eyeliner เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อนะคะทุกคน หัวเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เล็กๆเรียวๆแบบนี้เดี๋ยวกรีดให้ดู ทุกคนเห็นปะเห็นความคมไหมคือตวัดแล้วคือเส้นคมกริบอันนี้ทุกคนให้ดูเนื้อเนี่ยมันจะเป็นเนื้อ matte แล้วก็สีดำสนิทแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญมันไม่ขึ้นเงาด้วยอันเนี้ยมันกำลังจะแห้งเนาะเดี๋ยวเราให้ดูตอนแห้งอีกทีนึงนะคะเพราะว่ามันจะ matte ไปเลย แล้วก็อายไลเนอร์แบบเนี้ยทุกคนจะบอกว่ามันกรีดง่ายนะมันไม่ได้กรีดยากนะคะทุกคนยิ่งแบบพวกหางอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะเห็นใน TikTok ว่าเดี๋ยวนี้คนเขาจะชอบใช้อายไลเนอร์แบบเป็นแท่งจุ่มๆแบบนี้ แล้วก็มาตวัดตรงหางมันจะคมมากคมกริบอีกตัวหนึ่งจะเป็น auto pen แบบนี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเขียนให้ดู นี่อันนี้ก็จะมีความเขียนง่ายมาก อันนี้ค่ะทุกคนให้ดูนะคะ ระหว่างตัวบนกับตัวล่างเนาะเห็นไหมว่ามัน matte เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนสีดำสนิทเหมือนกันด้วย ถ้าให้แนะนำสำหรับมือใหม่ก็จะแนะนำเป็นตัว auto pen แบบนี้นะคะ เพราะว่ามัน control ง่ายเขียนง่ายนะคะ คือสำหรับมือใหม่อ่ะพูดเลยว่าอันเนี้ยมันจะเข้ามือมากๆ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเหมือนดินสอ เหมือนเราเขียนปากกาจับปากกาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าแค่มาเขียนที่ตาของเรา ทีนี้มันก็เลยจะทำให้เขียนง่ายแล้วก็เหมาะกับมือใหม่มากๆนะจ๊ะ และที่สำคัญนะทุกคน MISTINE So Black ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็ติดทนนาน อากาศจะร้อนนรกฝนตกชื้นสะบัดก็คือไม่กลัว ก็คือน้องจะอยู่บนเปลือกตาของฉันตลอดไปจนกว่าฉันจะล้างออกนั่นเองนะคะทุกคน ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเลือกมา1อันในการใช้ ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเราใช้ปากกา มันก็จะดูแบบว่าเฮ้ยใช้บ่อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้แบบจุ่มกันดูบ้างนะคะว่ามือใหม่เนี่ยจะสามารถใช้ได้ไหมแล้วมันจะกรีดง่ายไหมแต่จริงๆบ้านเราว่ายังไงใครๆก็กรีดได้ทุกคน มาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกรีดกันนะคะ เวลาที่เราเอาขึ้นมาเนี่ยเราแนะนำว่าให้ปาดออกนิดนึงให้มันเหลือติดปากกาอยู่แบบเบาๆแบบนี้อย่าลืมปัดออกเบาๆด้วยนะคะ แล้วก็วิธีการกรีดอายไลเนอร์เนี่ย แล้วแต่เลยว่าใครจะเริ่มจากหัวตาหรือใครจะเริ่มจากหางตา แต่ส่วนตัวเราเป็นคนที่ถนัดเริ่มจากหางตานะคะ วิธีการกรีดให้สวยต้องมีการดึงหนังตาอย่างนี้ด้วย จริงๆ ถ้าสมมติว่าทุกคนมีกระจกวางอยู่สามารถดึงแล้วก็กรีดได้ แต่ว่าเนี่ยเราต้องถือกระจกด้วย เพราะฉะนั้นเราจะใช้นิ้วก้อยในการดึงตาแบบนี้ แล้วก็กรีดแบบนี้ ทีนี้วันนี้ทุกคนเราจะกรีดอายไลเนอร์แบบที่ปกติทุกคนจะกรีดหางจะมากรีดตรงจุดตรงนี้ใช่ไหมจุดท้ายสุดของตาเรา แต่เราอ่ะจะไม่กรีดจุดท้ายสุด เราจะขยับขึ้นมานิดนึง แล้วตวัดออกเลย เพื่อทำให้ตาของเรามีความยกขึ้น แล้วก็ไม่ตกจนเกินไปนั่นเองนะคะ ทุกคนเห็นไหม มันจะมีความกรีดง่ายมาก แล้วเราก็ค่อยๆมาเก็บรายละเอียดนะคะ ตรงบริเวณกลางตา ซึ่งตัวจะพยายามกรีดตรงบริเวณหัวตาไปจนถึงกลางตาเนี่ยให้บางที่สุดนะคะ ซึ่งปากกาเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะทุกคน ทุกคนแค่แบบพยายามแซมไปตรงช่องระหว่างขนตาของเรา ซึ่งวิธีการกรีดตรงกลางตานะคะ เราจะใช้หัวพู่กันเนี่ยแซมไปตรงบริเวณขนตานี้ เนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่ค่อยๆช้าๆเบาๆนะคะสำหรับมือใหม่ ส่วนหัวตาก็กรีดบางๆเลย นี่เห็นไหมทุกคนสามารถกรีดบางๆได้นะคะ ถ้าอยากให้ตาดูยกขึ้นให้เพิ่มความหนาระหว่างกลางตาไปจนถึงหางตานะคะ ก็กรีดเพิ่มลงไป นี่ทุกคนกรีดง่ายมาก นี่นะคะ ทุกคนให้ดูความแตกต่างระหว่างสองข้าง ข้างนี้ตาจะมีความเชิดขึ้นนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมทุกคนว่าหางตาเราจะไม่ได้กรีดมาจนสุดหางตาจริงนะคะ แต่ว่าเราจะตวัดให้มันขึ้นไปก่อนหางตาจริงของเรา แล้วตัวอายไลเนอร์ก็คือแบบมีความสีชัดดำสนิทมาก แล้วก็เป็นสี matte ด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะบอกว่าแบบเนี้ยทุกคนหลายๆคนจะกลัวว่ามันอะแห้งช้าใช่ปะแต่ไม่เลย อันนี้คือเรากรีดปุ๊บก็คือแห้งเลยนะคะ แห้งไวมาก แห้งปุ๊บก็คือมีความ matte เลยทีนี้ฝั่งเนี้ยเรามีความกรีดเชิดขึ้นแบบนี้ใช่ไหมทุกคน แต่อีกฝั่งนึงอะเราจะมาสอนให้มันดู soft ลง ตอนแรกจะมาสอนลุคเดียวแหละ แต่รู้สึกว่าแบบไหนๆก็มาสอนแล้วแล้วเราก็มีตาสองข้างด้วย <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะมาสอน2แบบให้ดูนะคะ ความแตกต่างระหว่างกรีดแบบยกกับกรีดแบบตกเนาะโอเคมา อีกข้างนึงเนี่ยจะบอกว่าทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือดึงหนังตา แต่ทีนี้จะกรีดให้มันแบบมีความตกลงนิดนึงข้างนี้เราจะมาลองกรีดแบบนางเอกเกาหลีกันบ้าง ฝั่งนี้จะกรีดแบบให้มันตกลงมาหน่อยนะจ๊ะ เหมือนเดิมนะคะว่าเราก็จะไม่ได้กรีดมาจนสุดหางตาจริงของเรานะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มไปเพิ่มความหนา เหมือนเดิมนะคะ ตรงกลางแล้วก็ค่อยแซมๆไปตรงระหว่างตัวขนตาของเรา ข้อดีของการเป็นหัวพู่กันอย่างนี้ก็คือมันแซมเข้าไปตรงระหว่างขนตาได้ดีมาก เพราะว่าหัวมันจะมีความแบบนิ่มๆนะคะ นี่เสร็จแล้วทุกคนฝั่งนี้ให้ดูความแตกต่างนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วทุกคนง่ายมากๆ ถือว่าวันนี้มาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้จริงๆมันใช้ง่ายมากเลยนะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบอยากให้มันง่ายมากๆ แบบสำหรับมือใหม่เหมาะจริงๆ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ แต่เอาจริงๆเราลองใช้ทั้ง2ตัวเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถของทุกคนแน่นอนนะคะแล้ววันนี้ก็คือเราก็จะได้ดวงตามหาเสน่ห์แบบนี้แล้วนะคะ บอกเลยตานี้ต้องชนะ ถ้าใครที่อยากลองฝึกแบบนี้ก็ไปซื้อมาใช้ได้นะคะ เพราะว่าราคาก็น่ารักมาก แล้วก็ตัวเนี้ยมันติดทนมากๆทุกคนเหมาะกับอากาศประเทศไทยนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็จะมีความมีปัญหาเรื่องการแพนด้าของอายไลเนอร์ใช่ปะตัวเนี้ยพูดเลยว่าไม่เป็น เพราะว่าเนี่ยก็คือใช้มาแล้วว่าไม่เป็นจริงๆ หลายๆคนอาจจะกังวลว่าเขาจะล้างออกยากไหม เพราะว่ามันดูติดทนนานมากๆ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองใช้เป็นแบบทิชชู่เปียกธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ แบบที่ไม่ใช่แบบสำหรับลิปรีมูเวอร์หรือว่าเครื่องสำอางกันน้ำเดี๋ยวลองมาเช็ดดู นี่อันนี้คือใช้ทิชชู่เปียกเช็ดออกมาแบบอย่างง่ายดายเลยนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนว่ามันล้างออกง่ายมากจริง ถ้าใครที่อยากลอง2ตัวนี้นะคะ ไปซื้อกันได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านเลยพูดเลยว่าคุณภาพเกินราคามากๆทุกคน สามารถไปซื้อได้นะคะที่Watsons EVEANDBOY หรือว่า 7-Eleven หรือว่าจะเป็นร้านค้าใกล้บ้านของทุกคนมีแน่นอนสำหรับวันนี้หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากให้เรามาสอนแต่งอะไรอีกเล็กๆน้อยๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ